เชิญนะครับ เชิญทุกท่านมาร่วมแห่ ทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวช่วยกันโห่อีกรอบนะครับ เอา อีกหนึ่งรอบนะครับ และอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้เป็นรอบที่สองแล้วนะครับ ท่านที่จะ
ลอยขึ้นแล้วลอยขึ้นแล้วนะคะ ว้าว สวยมากเลย เฮ้ ดวงอาทิตย์สวยมากเลย
โล โล 1 2 3 4 5 นะครับ บุญจริงๆ ครับ บุญจริงๆ นะครับ อันนี้มีแต่ความอิ่มเอิบใจนะครับ ท่านที่ไม่ได้ขึ้นมาก็อนุโมทนาด้วยกันนะครับ สำหรับท่านที่ประสงค์อยากได้กล้วยสวรรค์ เรียนเชิญมาข้างบนได้เลยนะครับ วันนี้จะมีกิจกรรมหลากหลายของวัดโฆษา ทั้งงานกฐินนะครับ แล้วก็จะประชาสัมพันธ์งานวิ่งนะครับ วันนี้พ่อศีลธรรมยมบุตรได้กระซิบผมบอกว่า หมอ พ่ออิบบริจาคเงินให้กับซื้อเตียงลม เตียงลมคือเตียงอัลฟาเบดที่ว่าผู้ป่วยถึงขั้นติดเตียงนอนแล้วจะไม่เป็นแผลนะครับ
ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปริวารัง กฐินะทุสสัง ปฏิคันหาตุ ปฏิขเหตวาจะ อิมินา ทุสเสนะ กฐินัง อัฏฐลตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพเจ้า ขอพระสงฆ์จงรับ รับแล้วจงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย และญาติทั้งหลาย มีคุณบิดามารดา ปู่ย่าตายาย บุตรธิดาลูกหลาน คุณครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร สรรพสัตว์ทั้งหลาย พระภูมิเจ้าที่ ขอให้ทุกดวงวิญญาณ จงได้รับบุญรับกุศล ที่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ทำบุญอุทิศอยู่ในขณะนี้ ถ้าหากว่าพวกท่านตกทุกข์ ก็ขอให้พ้นจากความทุกข์ ถ้าหากว่าถึงสุขแล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
สาธุ โยมเอาผ้าวางไว้ที่เดิมที่พานแว่นฟ้าก่อน พี่น้องศรัทธาทั้งหลาย ณ โอกาสใดตามพระธรรมวินัยจะต้องมีการ อุปโลกกรรมเพื่อที่จะได้ พิจารณาเป็นฉันทานุมัตินะจากพระสงฆ์ที่อยู่ในอาวาส
เสร็จแล้วเหรอ
ซึ่งในวัดแห่งนี้ก็มีเยอะ มีทั้งหมด 16 รูป สาธุ
สาธุ ขออนุ
สาธุ
นี่ไงเราถ่ายตรงนี้
โยมถวายผ้าได้เลย ผ้าทุกรูป ผ้าทุกรูป ปัจจัยเอาหย่อนลงในบาตร ปัจจัยเอาหย่อนลงใน ปัจจัยเอาหย่อนลงบาตรคนเดียว แล้วก็เดินวนไปเลย ไม่ต้องอาตมาคนเดียว หลายรูปรับได้หมดเลย
สุปทักขิณัง กายกัมมัง
ย่างกายไปเลย ย่างกายไปเลย ผ่านไป
ปทักขิณัง ปทักขิณัง
อันนี้เขามา
มโนกัมมัง ปณิธิเต ป
โยมวนไปเลย วนไปเลย
ทักขิณานิ กัตว
สาธุ ปัจจัยหย่อนลงบาตรนะคุณโยมนะ Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ นิมนต์พระโลกโยมไปทางโน้นด้วย ไม่ต้องมีอาตมาคนเดียว ได้หมด ได้หมด
Jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke
sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo
sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ
Kammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe
padakkhiṇe.
Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo
Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้ากันสังสโบราณทั้งปวงนี้ เป็นของนางสาวณัสนันท์ บุญล้อม คุณอาทิตย์ พัฒนาบัวสน และครอบครัว และคณะศรัทธาสายบุญวัดโกษาทุกท่าน ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาต้นไตรมาสในวาสนี้ ก็แด่พระกฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดล่องลอยมาโดยนภาอากาศ และตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อจะ
ทำซึ่งกฐินหารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระคาถาจารย์ผู้รู้พระบรมพุทธาธิบาย สังวรณาไว้ว่าภิกษุรูปใด ประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถรู้ธรรม8ประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควร เพื่อจะ กระทำกฐินนถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวง จึงสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
กฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระครูหาวรพัชรกิจถาวโร ซึ่งเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อจะกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ หากพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควรจงพักพ้องขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซร้จงให้สันทสัญญาสาธุการขึ้นพร้อมกันเถิด
สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทนามิ นะเจริญพรลำดับต่อไปขอเชิญเจ้าภาพผ้า